ที่ครูพูดมาอีกก็คือจงโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรื่องของเรื่องคือ
อืม อืม
ทุกคนดูจะเร่งรีบเพื่อไขว่คว้าหาความหมายของชีวิตเพราะยังไม่ค้นพบความหมายในชีวิตอย่างตอนเราเด็ก
ชอบอันนี้มากเลยเหมือนกัน
เออเหมือนกันปะคือเรารู้สึกว่าแบบ
ใช่
เฮ้ยมันจริงว่ะ เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ความหมายของชีวิตเว้ยเราก็เลยมัวแต่วิ่งวุ่นโดยคิดว่าจะเติมเต็มหากเรามีบางสิ่งบางอย่างเช่นถ้าฉันได้เงินเดือนเท่านี้ฉันจะมีความสุข
อืม อืม
ถ้าฉันได้เงินเดือนเท่านั้นฉันจะมีความสุขซึ่งมันตรงกับหลักจิตวิทยาเว้ยแล้วก็วันก่อนฟังพอดแคสต์ของคุณเอนิ้วกลมอะเขาก็พูดเหมือนกันเรื่องความทุกข์ครั้งสุดท้ายอะคือ
อืม เออ เออเออ
ตรงกับครูมอรี่เลยเว้ย คือเขาบอกว่าสมองคนเราอะถูกออกแบบมาเพื่อให้ไม่มีความสุข เพราะว่า คนเรามันต้องดิ้นรนตลอดเวลาเพื่อแบบถามว่ามันใช่สิ่งที่แย่ไหมมันก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่นะคือการมีสิ่งเนี้ย
อื ม ไม่ใช่แค่อืม
มันช่วยให้เราอะเกิดความทะเยอทะยานแล้วทำให้เราอะไม่ตาย
อืม
สมมติว่าถ้าเกิดเฮ้ยเราพอใจอะสมมติเกิดสักแบบกี่พันปีก่อนนะสมัยแบบมนุษย์ดึกดำบรรพ์อะที่แบบ
มีชีวิตรอดอืม
ฉันก็พอใจกับสิ่งที่ฉันมีอยู่ตรงนี้แหละฉันก็ไม่พัฒนาตัวเองหรือว่าไม่คิดที่จะแบบ
อืม
เฮ้ย ไขว่คว้าล่าสัตว์มาเก็บกักตุนไว้ก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้นึกออกปะตุยเย่ไปแล้วอย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบสมองคนเราอะมันถูกออกแบบมาเพื่อให้ดิ้นดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาเออมันก็เลยเหมือนกับ มันก็คงยังติดค้างมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยที่ทำให้เราอะ
อื ม
ไม่ได้รู้สึกมีความสุขหรือพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอย่างสมมติ
อืม
สมมุติเราซื้ออะไรมาแล้วเราอยากได้มากก่อนที่จะซื้อมันมาเราจะรู้สึกว่าแบบกูต้องได้มันอะฉันต้องได้มัน แต่พอเราได้มันมาแล้วอะเราก็จะรู้สึกว่าแบบ
อืม
แล้วยังไงต่อวะ เหมือนครูที่ครูมอรี่บอกอะว่าแบบเฮ้ยเรา
เออมันไม่มีความหมายนะ
เออเราจะต้องเติมเต็มหาบางสิ่งบางอย่างมาให้กับชีวิตเราตลอดเวลาสมมติว่าฉันถ้าฉันทำได้ทำงานที่เนี่ยฉันจะต้องมีความสุขมากนึกออกดีสมัยสมัยก่อนอย่างเงี้ยอู้ถ้าฉันได้ทำงานกับ
อืม จริง
เอเจนซี่โฆษณาที่นี่นะฉันจะมีความสุขมากเลยแต่พอมาทำปุ๊บ แล้วได้มาทำแล้วอะเราก็จะแบบแล้วไงต่อ
อิ่ม เออ อื
<laughs> หรือแม้กระทั่งแบบเสื้อผ้าอันเนี้ยเห็นแล้วอุ้ยอยากใส่มากเลยพอซื้อมาเราจะมีความสุขตอนที่
มใช่
เรายังไม่ได้ซื้อและกำลังซื้ออยู่แต่พอมันมาอยู่ในมือเราแล้วปุ๊บ เราก็จะเริ่มรู้สึกแบบ เฉยๆป่ะ
ต้องหาใหม่อะ
เออคือมันไม่เต็มอะมันต้องได้รับการเติมอยู่ตลอดเวลาเป็นเหมือนแบบน้ำที่ซึมบ่อทรายคมป่ะ
อืมพี่เอกสุรเชษฐ์
<laughs> เออมันคือมันเป็นเหมือนน้ำที่ซึมบ่อทรายจริงๆคือแน่แหละอย่างที่ครูมอรี่บอกคือพอได้มันมาแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยแล้วก็วิ่งวุ่นไขว่คว้าหากันต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด